สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้กลับมาหมวดของ gunpla กันอีกนะครับผมนะ ก็เราจะมารีวิวตัวของภาคของGundam Seed Freedom นะครับผมนะต่อกันไปเรื่อยๆเลย นะครับพอดีว่าตัวอื่นยังของยังไม่มาก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Freedom นะครับผมเป็น MIGHTY Strike Freedom Gundam นะครับผมนะ ผมซื้อจากร้าน VCA ใช่ไหมผมจะผิดนะ ในราคา 900 กว่าบาทครับผมพอดีผมใช้ส่วนลดด้วยเนาะราคาเต็มอยู่ใน Shopee มันอยู่ประมาณ 999 บาทครับผม มันอยู่ในช่วงลดนะครับพอดีว่าผมใช้โปรก็เลยลดเหลือประมาณ 900 หน่อย นะครับผมราคาน่าอยู่ประมาณนี้ครับราคาอยู่ที่ 900 ถึง 1,100 ราคาอยู่ประมาณนี้ครับหรือถ้าใครอยากได้ถูกกว่านี้ก็ลองไปต่อลองไป ประกาศตามหาในกลุ่มได้นะเพราะผมเห็นบางคนก็ขายนะครับผมนะ ผมเห็นบางคนก็ขายนะครับผมลองไปดูได้เนาะ มัน ตัวของ Mighty นั้นออกมาได้สักพักใหญ่แล้วครับผมนะ หลายเดือนแล้วแหละครับแต่ผมเพิ่งจะมารีวิวนะครับเพิ่งจะมาตามเก็บสะสมที่หลังนะครับ ตัวนี้เป็นสเกล1:144นะครับ HG จะไม่ใช่ตัวของ RG เนาะ ส่วนตัวของ Justice ผมรีวิวอย่างแน่นอนนะ ขอตัวจบของ Freedom ไปก่อนแล้วเดี๋ยว Justice ที่หลังนะกันเนาะ โอเค อยู่ด้านข้างกันดีกว่าเนาะ ตัวของ HG ที่เป็น Freedom ผมไม่เคยต่อเลยนะ ต่อแต่ตัวของที่เป็น RG เนาะ เลยไม่รู้ว่าตัวของ HG มันจะต่างกับตัวของ RG มากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้คือร่างเอฟเฟกต์เนาะมีดาบเป็นดาบอันนึงครับดาบซามูไรมาให้อันนึง กล่องที่ได้มามันดูไม่ค่อยสวยนะมันดูบุบนิดนึงไม่เป็นไร หัว ลำตัว หัวไหล่นะครับ นี่ สีทองของ ที่เป็น ของบันไดก็น่าจะรู้ครับว่าทองมันเป็นทองแบบไหนเนาะ อันนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของ Freedom นะครับผม อันนี้นะปกของหนังนะใครยังไม่ดูก็ลองไปหาดูเน็ตดูได้นะครับเครื่องของ Destiny Freedom นะเรามาหาดูได้นะมีภาคไทยด้วย นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะ โอเค แผงแรกเลยครับ ไอ้ถุงแรกกันเลยนี่ เป็นแผงสีทอง ขออนุญาต อย่างนี้รู้ครับทองก็เป็นทองแบบ จืดๆนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปทำสีทองทั้งแบบเป็นสีทองใหม่เลยนะครับ จะไม่ใช่ทองนี้อย่างแน่นอนนะ แล้วก็สีแดง ที่เป็นสีสุดต่างๆนะครับ มี part ที่เป็นสติกเกอร์สีเหลืองด้วยนะ อันนี้ part ดาบนะครับเป็นสีดำสีเหลือง เดี๋ยวนะขอเดี๋ยวก่อนชุบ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 ลงมาจาก นี่สีเหลืองแล้วน่าเป็นเขาครับผม เขา ซึ่งมีแบบปิดกับแบบเปิดนะ ซึ่งใน Freedom มันเปิดได้เนาะ นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะแบบปิดแหละนะครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับ เป็น part สีขาวเป็นแบบยาวเลย นั่นเป็นที่สุดของปีกนะครับ ปีกนะครับ ปีกต่างๆอะไรพวกนี้แหละ ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ เป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็นแผงเบิ้ล แผงเบิ้ลครับ เอ้ยไม่เบิ้ลสิ แปะกันที่ตรงของด้านนี้เนาะแล้วตรงกลาง ที่เหลือนี้มัน ที่เหลือด้านนี้มันจะเหมือนกันตรงกลางกับตรงนี้จะไม่เหมือนกัน นะครับผม แล้วก็มีสีทอง โอ้โห มีสติกเกอร์สีน้ำเงินมาให้อีกแล้วครับ คิดว่าหน้าผมต้องทำสีอีกเช่นเคย แต่จะไม่รู้ว่าตรงไหนบ้าง เดี๋ยวยังไงต้องขอดูก่อนนะครับ แล้วก็มี part ที่เป็นสีบรอนซ์อ่อน สีดำใช่ไหมอันเนี้ยมันนะ ดาบครับผมเป็นดาบสีดำนะ ดาบสีดำเหรอ ไม่ใช่สีเงินเหรอ เดี๋ยวผมทำสีใหม่ได้ไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็โครงในที่เป็นสีทอง ส่วนสุดท้ายครับผมเป็นชุดส่วนลำตัวที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มี part effect โล่นะ อะไรพวกนี้หมดแล้วครับผมแล้วก็คู่มือของ Mighty นะครับนี่ อาซันซาร่าไม่ใช่ ชื่ออะไรวะคิระยามาโตะนะครับ เป็นผู้ขับ นะ เป็นซีรีส์ที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้นี่จะท่าทางได้ค่อนข้างจะเยอะเนาะ มีการแปะสติกเกอร์ การแปะอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ อะไรพวกนี้เนาะคร่าวๆคร่าวๆให้ดูคร่าวๆ โดยรวมมีประมาณนี้ครับของเจ้าตัวของ Mighty Freedom นะครับเดี๋ยวยังไง ผมต้องลองไปประกอบแล้วก็ทำสีต่างๆให้ดูก่อนว่า พอต่อมามันจะดูแบบ perfect ไม่ perfect เนาะ ยังไงรอติดตามชมกันได้แล้วกันนะครับ ก็ ยังไงผมขออนุญาตไปทำสีทำอะไรต่างๆที่พอเดี๋ยวมาดูว่า มันจะ perfect หรือไม่ perfect เนาะ โอเคยังไงผมขออนุญาตไปทำสีก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับกับเจ้าตัวของ Mighty Freedom นะครับ สักครู่เดียวจ้า โอเคกลับมาแล้วจ้ากับเจ้าตัวของ Freedom นั่นเองนะครับผมนะ ก็อย่างผมบอกไปว่าผมจะทำสีเนาะสีทอง สีทองนี่ทำใหม่แน่นอนนะครับ เพราะไม่ถูกใจอย่างแรงนะครับผมนะสีทอง แล้วก็ตัวของ สีน้ำเงินก็ทำใหม่นะสีดำก็ดำด้านนะครับสีแดงก็ทำใหม่ สีบอลก็ทำใหม่ทำพูดง่ายๆทำใหม่ทั้งตัวยกเว้นสีขาวเท่านั้นนะครับผมนะ ส่วน decal ก็ติดปกติครับผมติดปกติเลย นะครับ โทษทีครับ โอเค ตัวของ Freedom ก็จะเหมือนตัวของ Freedom ตัวก่อนหน้านี้เลยจะไม่ต่างอะไรกันมากนะครับต่างกันแค่ มีดาบที่เป็น ซามูไรครับคล้ายๆคล้ายดาบซามูไรเนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกซะด้วย ให้มันโฟกัสหน่อย เนี่ยครับ ลมคล้ายๆดาบซามูไรครับ ที่มีความแตกต่างมาให้อันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ part effect ด้านหลังนะครับขออนุญาตถอดออก ใครที่เคยต่อ Freedom ก็น่าจะรู้กันนะเนาะ อันนี้นะครับผมนะ อุ้ย part effect ด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับผม อารมณ์ปีกจะคล้ายๆกับ Freedom ครับแต่จะไม่สามารถแยกออกมาได้เนาะจะแยกได้เฉพาะไอ้ตรงที่เป็นอย่างนี้สีชมพูนี้ ที่สามารถเปิดปิดได้ครับทุกชิ้นส่วนเลยนี่ ทั้งด้านล่างด้านบนอะไรประมาณนี้นะครับผม นะตัวของสีทองก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีขยับได้อีกทีหนึ่งกึกทีหนึ่งนะครับผม นี่ทีหนึ่ง นะสามารถบิดขึ้นบิดลงได้ครับ บิดอย่างนี้ขึ้นได้ขึ้นบิดซ้ายขวาได้นะครับผมนะ สามารถหักนี้ได้ทีหนึ่งเนาะ แล้วแต่เราเลยนะครับผม อันนี้เป็นยานที่ ลักซ์นะครับผมขับมาตอน ช่วงท้ายที่จะ docking กับ ตัวของ Freedom เนาะ นะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะยาน นี่สวยนะใช้ได้อยู่โอเค ประมาณต่อมาเป็นปืนครับผมนี่เป็นปืนจะมีกันสองรูปร่างนะครับสองแบบนะเป็นปืนคู่นะครับสามารถเอามารวมกันได้เนาะ นะครับผมจะไม่มีเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะมีตัวของดาบ saber มันมีดาบแบบนี้แล้วก็มีดาบแบบ รวมกันเป็นสองข้างนะครับผมนะแยกออกมาให้นะครับ แล้วก็โล่ โล่พาสใสนะครับติดตรงหัวไหล่เอ้ยติดตรงปลอกแขน ตรงนี้นะครับผมโดยการถอดสีแดงออกมาแล้วก็ทิ่มสีแดงลงไป ทับที่เดิมนะครับผมตัวของเขา ตัวของเขา มันจะมีแบบเปิดมาให้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับแบบเปิด ซึ่งมันต้องทำสีเนาะซึ่งมันต้องใช้สติกเกอร์ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แหละ นะครับผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่สนใจนะครับผมก็เลยปล่อยทิ้งไป แล้วก็จะมีมือแบบแบมาให้อันหนึ่งด้วยนะจ๊ะ เลขของมันก็มีประมาณนี้แหละครับผมนะต่อมาดูตัวอย่างต่างๆดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง โฟกัสหน่อย ต่อมา หัว ขึ้นบิดลงได้ครับบิดขึ้นบิดลงได้สบายเลยบิดซ้ายขวาได้สบาย ตัวของลำตัว ตัวของลำตัวนะครับ บิดขึ้นบิดลงบิดซ้ายขวาได้ครับในระดับหนึ่งนะครับ แขนเช่นเดียวกัน ขึ้นลงได้ครับผมหมุนได้ การหักแขนก็นี่กลายเป็นตัว U เลย U นะครับผม การหักแขนได้นี้ทีนึงนะฮะ นะครับ ตรงของเอว ก็มีสามารถขึ้นลงได้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตรงของ part ด้านเอวนี่สามารถกางเป็นปืนอีกทีได้ทีหนึ่งเนาะ ใครที่ต่อ Freedom มาก็จะรู้กันนะเนาะนี่เก็บก็ ปกติเลย นะครับ ตัวของ part หลังจะเป็นแกนตายเลยนะครับ จะไม่สามารถไอ้นี่ได้เลยนะครับ ตัวของขา ในการหักขาก็สุดเลยครับ สุดแกนของมันกลายเป็นตัว B เนาะมันคล้ายตัว B นะครับ ตรงข้างหลังสามารถขยับได้นิดๆหน่อยๆนะ ตรงของ ข้อเท้าสามารถบิดขึ้นลงบิดขึ้นลงบิดซ้ายขวาได้นิดหน่อยเช่นเดียวกัน ตัวของปลายเท้า ก็บิดขึ้นลงได้ครับ ปลายเท้าเนาะบิดขึ้นลงได้นี่เห็นไหม บิดซ้ายขวาได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหม โดยรวมมีประมาณนี้ครับของเจ้าตัวของ Freedom นะ จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ผมว่าเน้นความเท่มากกว่านะครับ ผมบอกเลยว่าเท่มากเลยนะ ผมไม่คิดว่ามันจะเท่ขนาดนี้นะ ตัวของ Freedom เท่ใช้ได้เลย เท่มากๆเลย นี่ขนาดทำสีติด decal ต่างๆนี่คือเท่มากๆเลยนะครับผมนะ ไม่แพ้เจ้าตัว RG เลยนะ ผมบอกก่อนเลย ถือว่าผมว่าโอเคเลย โอเคมากเลย โอเคมากเลยนะครับผมนะ ใครที่ยังไม่ซื้อ หรือใครอยากรอของจีนก็รอดูได้ครับ ลองจะรอก็ได้ครับ หรือใครไม่อยากรอก็ ซื้อของแท้ไปเลยแต่ละของแท้อาจจะราคาแพงนิดนึงนะครับ ต้องทำใจด้วยกันเนาะ ถ้าเป็นของจีนก็อาจจะถูกครับ แต่อาจจะต้องรอของ ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่นะครับผมต้องรอลุ้นกันทีหนึ่งกันเนาะ นะครับ ผมบอกไว้ <coughs> ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้อดีข้อเสียมันนะครับ ข้อดีมันคือรูปทรงการประกอบต่างๆ นี่คือแบบดีหมดเลย นะครับ ไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกที่สุดแหลมนะครับ เพราะว่าทางบันไดเขา ระวังอยู่แล้วครับ ไม่มีชิ้นส่วนแหลมแน่นอนครับ ทางบันไดการประกอบนี่คือง่ายครับ ไม่ต้องห่วงเลยง่ายมาก การประกอบนี่คือแบบโคตรง่ายเลยนะครับอะไรต่างๆง่ายอะไรต่างๆจะมีชิ้นส่วนพลาสติกที่อาจจะต้องหักง่ายระวังหน่อยแล้วกันนะครับของผมจะเป็นที่ ปืนนะครับ ตรงแกนที่เป็นปืนที่เป็นด้ามจับเงี้ยครับ มันหักนะ มัน เหมือนกับใส่แล้วบิดไปติดเดียวเองครับแม่งหักเลย คือหักง่ายมากเลยแค่ชิ้นเดียว ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ แล้วก็มีปัญหาหนึ่งมันก็คือชิ้นส่วนแม่งเล็กครับผมบางชิ้นส่วนนะ หล่นหายที่ผมหาแทบทั้งวันเลยฝันหาเจอนะครับผมนะ ระวังกันด้วยแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ ก็คลิปนี้ ข้อเสียก็มีแค่นั้นครับพลาสติกค่อนข้างจะอาจจะมีบางจุดที่อาจจะบางไม่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วเรื่องราคา ก็เป็นข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับ บางคนอาจจะสู้ไม่ไหวอะเนาะ แต่ก็แล้วแต่คนนะเนาะ เรียกจะรอก็ได้ครับผมนะ โอเคดูโดมีประมาณนี้ครับเจ้าตัวของ Freedom นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายผมจะถ่าย action 3-4ท่าเอาไว้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ถ้าคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับผมนะ ก็เพราะผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกัน อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถ บอกในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ถ้าผมไม่ตอบข้อความไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่า ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาตอบถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะแค่กดไลค์อะไรธรรมดาแค่นั้น นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรตัวของ Justice หรือเปล่าหรือ อะไรอย่างอื่นเปล่ารอติดตามชมกันได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะครับ
Rage on that beat, going crazy.